กราบสบายดีพี่น้องผู้ปอกกันแล้วมวยบันดอนพี่น้องเมื่อนี้แม่ตาเพิ่นสิมาทำเมนูหยังพี่น้อง
แมน
สบายดีพี่น้อง
ตำมวยพี่น้อง
ຕຳບັກຫຸ່ງ
สบายดีพี่น้องกำลังลอกหงอยู่นี่ตำต้นบ่ายเดี๋ยวผมเป็นต้นเที่ยง
ตอนนั้นโลกที่ไหนตลอด
บ่เป็นต้นบ่เป็นต้น
อันนี้ก็โดย
สวัสดีพี่น้อง
บ่เป็นต้นเที่ยงมันต้นบ่ายกินได้ตลอดพี่น้องเอ้ยมาบ้านโนนสูงน่ะเพราะว่าแม่ต้าก็บ่ได้มาหลายมื้อแหละพี่น้องเอ้ย
อันนี้ก็หญ้านะพี่น้อง
มันนี้เลยจะลองตาม
แม่น
เมื่อนี้เฮากับพาพี่น้องมาเข้าครัวพี่น้อง
บ่ได้มาหลายมื้อกับการโทรหาอยู่คุมื้อดอกพี่น้องเอ้ยโทรหาแม่น้องเคนเป็นหยังจังบ่ได้มาน่ะ เพราะว่าค่าเวียกหน่อยหนึ่ง
แล้วก็ติดโควิดแบบช่วงโควิดเขาบ่ให้ออกบ่ให้เข้าเนาะมัน
น้ำเอ้ย
ทำดีแม่นก็ได้อยู่มากอะ
เลยยาก การไปการมา โดย
แต่ว่า
ดามีเอ้ย
ว่านี่แม่ต้านข้านไทยเดินอยากปลูกพริก
ไปเก็บผักบ้งให้ละสาวหน่อยฮะเอาอย่างงามๆเด้อกลางร่มไป
อื ม ได้ไถหุดหรือบ่
ไถไว้
เออ
ไถตากเดินไว้เด้ตากดินไว้
เฮาบ่ทันไถเลย
ให้หญ้ามันตาย
อืม
ก็อยากลองลองเบิ่งหมักพริกกับหมักแตง
อืมไทยปลูกอันนี้เครื่องปลูกเนาะ
แม่นไถเดิน
ยังบ่ทันได้ว่าอันนั้นยังยังบ่ทันได้ไทยตะกร้าดอกพี่น้องเอ้ย
ยังบ่ได้ไถตะกร้าดอก แม่น ไถเดิน
กะเกียมเครื่องปลูกพี่น้อง
แม่นก็อยากลองลองเบิ่งพี่น้องอันบ่ได้ก็บ่ลาพี่น้องปลูกบักพริกนะแม่ต้าอยากลองเบิ่งยามฝนว่าราคามันดีบ่จ้ะ
อืม
เขาเจ้าว่าเจ้าว่ามันได้ราคาก็พอได้ใช้
อาจสิราคาดีก็มีเนาะ
แม่น
ช่วงอืม
ลองเบิ่งท่านถ้าบ่ได้ราคาเลยก็วายลาบ แต่ว่ายามแรกนี่แม่ต้าลาบแล้วพี่น้องเอ้ยพี่นาแม่ต้าบ่ปลูกดอกบักพริกแม่ต้าสิปลูกเป็นหมักถั่วหมักแตง
แตงมักแตงกับมักแตงขาวเนาะหยาเนาะ
เพราะว่าหมักพริกมันบ่มีคนซื้อ แม่น
มักแตงขาวอันเพิ่นนี่กินแซ่บเลยพี่น้องเอ้ยกรอบหวาน
แม่ต้าว่าสิลงปลูกบางอีกอยู่จักป้องว่ะ
ปลูกก็ปลูกแบบธรรมชาติเฮานี่แหละเนาะใส่ขี้งัวขี้ควายนี่เนาะ
แม่น แม่นปลูกธรรมชาติ
ปลูกธรรมชาติบ่ได้ใส่พวก
สารเคมี
สารเคมี
แม่นใส่กะใส่ปุ๋ยห้องพืชแบบนี้นะ
อืม
อืมเป็นธรรมชาติธรรมชาติ
หากปลูกปลูกย่ำหน้าน่ะง่ายได้พี่น้องมันบ่ได้รดน้ำ
ปลูกบ้าอะไรกับบรบัดอันพวกหญ้าพวกหยังเนาะ
แม่น
ย่ำเอาเบิ่งหญ้าหรือว่าขูดเอาโลด
ยังปลูกไปนี่แหละพี่น้องเอ้ยบ้านเฮาคันบ่ปลูกจักสิหาแนวใดหาเงินก็บ่จักแนวหา
แฮ่งดีช่วงโควิดนั่นนี่เนาะ
แม่น
การงานก็บ่มี
แม่นแม่ต้านั่นโควิดบ่โควิดก็พี่น้องเอ้ยแม่ต้ามีแต่ปลูกปลูกเครื่องปลูกนั่นแหละพอได้ใช้
มาปลูก
กับเฮ็ดนาเบิดเท่านั้น เพราะว่าแม่ต้าบ่ได้ไปอั่นทำละทำงานนั่นกรุงเทพกรุงไทยดอกเพราะแม่ต้าอั่นเลี้ยงแม่เนาะแม่เฒ่าแล้วบ่ได้ไป แม่ก็เฒ่าแล้วพี่น้องเอ้ยบ่มีคนดูแลคันสิไปหาเงินหาคำกรุงเทพอะก็เลยบ่ได้ไปอยู่เลี้ยงแม่ก็มีแต่ปลูกแต่พังนี่แหละพี่น้องเอ้ย
พอได้กินได้อยู่เนาะ
พอได้กิน อันปลูกหลายก็เลือกินก็ขายใส่น้ำพอได้ขาบัตร
ใช่ไม่เห็นมุมงามๆอีก
จั่งใดถ้าบ่ชัดภาพบ่ชัดบ่คมนี่ไผก็ขออภัยเนาะพี่น้องเรายังเป็นมือใหม่อยู่มือสั่นๆ
ถ้ามันบ่สัตว์บ่แจ้งขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยมือใหม่จะเสียได้ใด
เส้นๆพี่น้อง มือใหม่
อ่ะโทรศัพท์ก็มันบ่ค่อยแจ้งนะพี่น้องเอ้ยน้องแม่ต้าก็คือกันนั่นแหละใดๆก็ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องแล้วก็ขอดูคลิปให้จบเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็ซ่องใหม่คือกันกับแม่ต้านี่แหละแม่ต้าก็ซ่องใหม่คือกันพี่น้องเอ้ย
มือใหม่สองใหม่มือใหม่พี่น้องก็ยังสั่นๆเส้นๆอยู่
ช่วงนี้เนาะโอ้ยไปใส่กันยากพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอั่นเพิ่นปิดบ้านเนาะไปได้แต่บ้านต่อบ้านใกล้ๆกันพี่น้องเพราะว่าที่ออกปากซ่องก็ออกมาได้
ไปเมืองไปนาก็บ่ได้พี่น้อง
แม่น ตลาดน้อยก็จนบ่แล่น
บ้านต่อบ้านเนาะ
แม่น
สมวยก็จนบ่ได้เมื่อหาแม่พี่น้องเอ้ยเมื่อแต่ช่วงงานเกี่ยวข้าวซอยเพิ่นพู้นมาก็บ่ได้เมื่อเลย
เมื่อบ่ได้
อืม
กะยาดอกพี่น้องรอถาวันที่เก้าอ่ะจ้ะเพิ่นว่าคันนั้น
ว่าเพิ่นสิ
คันคันโควิดอันมันลดมันลดลงหั้นนะแบบ
เปิดให้หรือบ่เนาะ
อาการมันบ่บ่ขึ้นเนาะบ่ขึ้นบ่เกินนะจ้ะเพิ่นก็สิเปิดให้อันไปมาได้นะแม่นแต่ว่ารถด้วยสอกด้วยสารก็ไปได้มาได้นะ
สัญจรได้คือเก่าโดย ถ้ามัน ถ้ามันยังติดเขาติดเขาหรือว่าแห้งก็เราก็สิได้
หยุดไปอีก
ฟังเพิ่นปิดต่อไปหรือจั่งใดก็ฟังเบิ่งวันที่เก้าเนาะ
แม่น
เราก็ไปไปมาๆมันก็การเดินทางมันก็ยากลำบากช่วงช่วงโควิด
เปลี่ยน
แม่น
มักนะ
อันนี้ก็
เรา
นี่
น้องดำพี่น้อง
ตั้ง
ก็เพื่อตำหมกพริก
สบายดีป่าลุง
เพิ่นก็ได้ผักบุ้ง
เออเก่ง
ผักบุ้งมาให้พี่น้อง
ร้านรัก เก่งสุดยอดเลย
ช่วงนี้เนาะได้กินแต่ตำมะฮุงแกงหน่อไม้อะไรพี่น้องเอ้ยอาหารหลัก มันหา
อ่าตามธรรมชาติเนาะ
แม่นมันหาได้แต่แท้บ้านเฮามีแต่แนวนี้แหละพี่น้องเอ้ยแต่
อันเฮ็ดก็เฮ็ดยังบ่ทันได้ออกลายเนาะ
แต่ช่วงอันอันโควิดบ่มานะพี่น้องเอ้ยแม่น้องเทนน่ะเลี้ยงตั้งแต่ตำปลาหมึกเรื่อยบ้านนี้เราไปตลาดปักส่งก็บ่ได้
เด้อ
แต่คงยังบ่ได้กินเลย
แม่นเจ้าของเพิ่นเองยังบ่ได้กินว่าซั่น
อาหาร อาหารช่วงโควิดพี่น้อง
แม่น
คือตำบักหุ่งแล้วก็หน่อไม้จั่งซั้นแหละ
บ่ได้อันบ่ได้อันนั้นเพิ่นดอก มันแม่น้องเทนน่ะเพิ่นเลี้ยงดูตำปลาหมึกตำกุ้งสดโอ้ยพี่น้องแม่ตาได้กินหลายเทื่อแล้ว แต่ว่าอันนี้นั่นโควิด ไปบ่ได้เพิ่นก็ออกตลาดก็บ่ได้ ตลาดนัดแถวบ้านเฮาก็บ่มีบ้านเพิ่นปิดเบิดก็เลยกินตำบักหุ่งแกงหน่อไม้นั่นแหละพี่น้องเป็นอาหารหลัก
สิเฮ็ดเที่ยงจ้ะ
เดี๋ยวเอาออกก่อน
นี่ก็เรือนครัวพี่น้อง โอ้หมักพริกหมักเผ็ด
มาเลยมา
นี่ก็เจ๊เกาเหลาพี่น้อง
ผมเจอกันแล้วจะสะดุด
อุ้ย จะสะดุดสบายดีพี่น้อง
เพิ่นสะดุดพี่น้อง
ขับปุ่นมาใส่
ไว้ยุบ ไว้ยุบบนห้อยว่ะเจ๊
แม่น
ไว้ยุบไปเจอของขางเลย
มายุบ มายุบ
ไอ้ของขาง
อีลอยแล้วจะกินยังลูกอ่ะ
ลูกสาวมาใหาย
แล้วจะกินยังลูกอ่ะ
คาถา
ที่มือจน
เจ๊เกาเหลาสิ
จนสิหลอนเลยจนสิข้างอยู่
โชว์ฝีมือให้เบิ่งพี่น้องว่าหน้าตาสิออกมาจั่งใด
โชซีมือพี่น้อง
เรามาเบิ่งมาติดตามไปนำกัน
ยังพูดอะไรของมัน
เดี๋ยวเว้ยนางน่ะขายตำจนมือสิสีมือจนสิหลอนเลยนี่ยังสิว่าย่านตำบ่แซ่บพี่น้องเอ้ย
หัก หักงานตั้มบ่แซ่บเลยพี่น้อง
เฮ้ยแซ่บคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ยตำเนี่ย
ว่า ไม่ขามือเก่าพี่น้องเอ้ยบ่ต้องห่วง
อันนี้คือ
แม่น
หมากเผ็ดเนาะ
อาสามอาศัยเอาอยู่บาคอนเลยเนาะ
ตามสบาย
เศร้าสามหน่วย
สองสามเนาะ
โอ้ยจะสามหน่วยเองบ่เผ็ดดอกซ้ำนั่นนะพอดี
มาสาม บวกอายุสมวยลงไปพี่น้องเศร้า
ทำนาบ่เผ็ดดอกพอดี
สี่สิบสาม
ขนาดแม่ต้าใส่อายุแม่ต้าก็ยังบ่เผ็ดบ่เผ็ดเด้
อ๋อ อายุเมตาเท่าไหร่
อ่าแม่ต้าเท่าอะไรได้
อ่ะเจ๊
บ่เท่านะคนที่งาม
สามสิบสามสิบห้าสามสิบหกอะไร
แน่ก็ลื่นเท่าสองปีบ่
ไปนาทีแล้วนะ
เมตาเกิดปีหยัง
แล้วก็
ปีสปี
เก้า
หยุดก่อนเดี๋ยวให้มัน
สรุ
พอมาอีก
ปีเจ้า
เจ้า
อืมใส่น้ำตาลไว้ก่อนนะ
อันนี้คือน้ำตาล
พริกซาว
นี่คือ
สาม
กันยังมันหมดสมใส่นั้นนะมาเจ็บไอ้
บ่าวควรพี่น้อง
จ้ะ
มาเครือคน
พี่น้อง
ผงชูรสพี่น้อง
ป้าตัวเจ็บ
โอ้
ไปนัวกูเบิด
พี่น้องพ่อเจ๊จังตามแซ่บ
จูใจพี่น้อง
สูตรเด็ดอยู่บนนี้
ขาดมาได้อีกแล้ว
ใส่หน่อยก็นวดหน่อยพี่น้อง ใส่หลายก็นวดหลายพี่น้อง
ใส่หมดกับผมหล่น
ได้ยังสิหล่อนนะพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย แล้วพ่อแม่ต้ามาซื้อน้ำผลยามได้ติดใจยามนั่นพี่น้องเอ้ยมันใส่สุรสหลาย
ผงชูรส
เบิดไปนัวกูเลยเย่แล้วนั่นน่ะ
มาตามซองเสือพี่น้องแตงนัวแม่น้องแพทย์นี่ต้องเบิดแน่ๆ
เออหมามันไปใส่
ใช่
อันน่ะคือ
ยัง
เพื่อคน
เกลือคนเราก็สิได้ใส่น้ำกันนี่แหละเนาะ
แม่นแซ่บพี่น้องมะเขือคนพี่น้อง
เครื่องผสมผสาน โอ้เอาอะไร
นั่นน่ะมันที่ชมส้มมันน่ะตำ
แม่นถ้าเอามาสมๆนัวๆค่ะ
เพราะว่าแม่นกันมันหวานแบบมันหวานนั่นเนาะ
สมๆนัวๆเอา
ตีมือเจ็บก็เราได้พี่น้องเด้อมีเด้อ
ลองพี่น้องตุ้นน้ำกันพี่น้องสิแซ่บบ่
อันบ่แซ่บนี่แม่ตาเงิดได้พี่น้องเอ้ยเบิ่งไทยตำจนว่ามือสีสีมือสีหลอนแหละ
จังไรช่วงนี้โควิดบ่ค่อยได้ตั้งมาได้
บ่ก็ได้ตำก็ได้ขายมาสองสามปีเด้อพี่น้องเอ้ยบ่แม่นที่ห้าก็ขาย
ลูกสาวกับมานั่งสวัสดีป้าลุงดู
น้อง
อ้าว
น้ำคิงคำ
ไปได้
ลูกสาวก็ได้
สวัสดีป้าลุงดูลูก
น้องน้ำคิงพี่น้องมาเผาแม่เพิ่นเพิ่นมาถามแม่เพิ่นเมื่อนี่นี่
น้ำคิงขาแม่พี่น้องเอ้ยมาก็ไปจ้ะ
มากับเอิ้นหมอน
หมอนมือแล้ว
งานไม่เมื่อแล้วงานตรงหน้าเขาเบิดทันนี่บ่
เมื่อเท่านี้แหละแล้วก็ไล่ส่งอยู่บ่แม่นบ่
ต้องใส่นะเนาะใส่เล่นเอาเนาะ
อืม
ท่านน่ะต้องเน้นนัวแล้วก็สมไปทาง
แม่นเฮาก็มักคันคันนัวๆสมๆคันหวานนะเฮาบ่มักตำ
พี่น้อง อืม อืมเขากับบ่มักบ้านน่ะกะน้อยหนึ่งไปแล้ว
เออใส่พอนัว
วานวานผสมผสม
อันน้ำตาลน่ะใส่พอดีมันนัวซื่อๆนะเล่งอยู่ต้นนะ
ลองเล่นเก็บแล้วอันเพิ่นกำลังเศร้าเศร้านี่เพิ่นกำลังอัน
ยังชอบโมหุงมาทันได้แล้ว
มึงนี่
ว่าว่าสิยาก็ปุ่นมาใหายได้นี่ได้ตามเซยเลยพี่น้อง
เออ
หน้าตางามเนาะ
ไม่ตาเอาทำไมเฮาเนี่ย
เอายังปลาแดก
สีสวยสดใสพี่น้องเป็นตาแสบ
แม่ ไม่ตาอยู่ใกล้ไปใส่ไม่ตาเอ้ย
ใส่แล้วนะ
จองนะไม่ตา
เอาใส่แล้วนะพี่น้องนี่นะเฮือนอยู่เฮือนอันอยู่เฮือนไอ้ายบอยดอกนี่นะขั้นอยู่ห้านเจ้น่ะไม่กล้าบอกให้เพิ่นใส่ดอกไม่กล้าสินั่งขาเอา
คิวคิวคิวเมตาวะ
แม่น <laughs> กันอยู่ห้านเจ้น่ะไม่กล้าบอกให้ใส่ได้ไม่กล้าสินั่งขาเอาแล้วเนาะของแนวมาซื้อน้ำเพิ่นพี่น้อง อื
แค่นี้ก็แซ่บพี่น้อง
มหยอกหยอกพี่น้อง
น่ากินเลยพี่น้อง
ลองพี่น้องหลายคนเนาะตำคนอ่ะ
เห็นบักฮุงนี่ก็เริ่มใหญ่ออกใหญ่ออกเลย
หมูเป็นหยังจากแซ่บ
อันนั้นยังว่าน้อยอันนั้นน่ะคันเฮาจวดจวดเฮาเอากว่าหัน
อืม เอื้อยแห่งกันใหญ่กว่านี้
อันอันคันเฮาซ้อเฮาไปในนี่นะเฮาเฮาสวยแต่ก้นแต่อันเออสวยอันอยู่ในสิบสองน่ะก็ได้ไม่ต้องเอาเชือกมา
นี่โลทางโจโลก็ได้
อืมพี่น้องไอ้ลงเสียนไปแล้ว
เจ้าแล้วพี่น้องเออ
น่ากินอะไรพี่น้อง
ก็แซ่บว่ะพี่น้องโคกใหญ่
บอกเลยว่ากินไอต้องมาก่อนพี่น้อง
กินอยู่แล้วเจดังแน่นอน
ถ้าว่าบ่ต้องซีมเลยว่าเสือเยอะ
เสื้อซีมืออีกพี่น้องเอ้ย
มั่นใจ มั่นใจพี่น้อง
แมนเสื้อเสื้อพี่น้องไม่ตากับเสื้อซีมือเพิ่นเพราะว่าเพิ่นเคยตามขายเนาะเพิ่นก็เป็นแม่ค้าพี่น้องเอ้ย
อืมพี่น้อง
ให้สิบ่เสื้อแม่ค้าตามจนว่า
ซีมเองอ่ะ
ซีมือสิเละเลย
อืมสุดยอดพี่น้องแซ่บเชียร์มาเด้อทำแล้วกินอยู่นี่แหละ
เอาใส่จานมาว่ากับคนเพิ่น
เขาพูดแล้วใส่ของ
อ่าลงไปนั่น
ยายไม่ไหมตาเอ๊ะถามใส่นี่บ่ขอใส่นี่นะ
นี่
อืมพี่น้อง
พี่น้องเอ้ยจวดจวด
อืมน่ากินเลยพี่น้อง
ให้เอากระสอบที่กับคุณเจ๊
จะได้ครับก็จะได้ ฝากคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง
บ่ได้ไปส่องบ้านด่านพี่น้องเออ
ฝากก็แล้วกันพี่น้องมวยบันดอนพี่น้อง
มาแต่ผ่า
ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้อง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะพี่น้องมวยบันดอนเป็นกำลังใจให้สามวยเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อพี่น้องขอขอบคุณล่วงหน้าพี่น้องสบายดี